สวัสดีค่ะทุกคน พวกเราตัวแทนหมู่เรียน หกสิบหกทับสิบเอ็ด สาขาวิชาคณิตศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม วันนี้พวกเราเดินทางไปทำกิจกรรมจิตอาสาที่วัดดอนขนาก จังหวัดนครปฐม บรรยากาศจะเป็นยังไงกันบ้างนั้น เราไปรับชมกันเลยค่ะ บรรยากาศภายในวัดนะคะ ถือว่าร่มรื่นแล้วก็สวยงามมากๆเลยค่ะ ซึ่งเมื่อพวกเรามาถึงนะคะ ก็ต้องขอไปไหว้พระสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต และการปฏิบัติหน้าที่ในกิจกรรมจิตอาสาครั้งนี้ค่ะ และวัตถุประสงค์ของโครงการมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้นักศึกษาพัฒนาความรู้เกี่ยวกับปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สอง เพื่อส่งเสริมคุณธรรม พอเพียง มีวินัย สุจริต จิตอาสา ตามอัตลักษณ์ของนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม และ สาม เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้นักศึกษามีความสามัคคี รู้จักและเข้าใจในการทำงานเป็นทีม ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ค่ะ หลังจากที่เราไหว้พระทำบุญเสร็จแล้วนะคะ เราก็ได้เดินทางไปหาพระคุณเจ้า เพื่อที่จะติดต่อในการทำกิจกรรมจิตอาสาที่วัดดอนขนากแห่งนี้ค่ะ ซึ่งพระคุณเจ้านะคะ ก็ได้บอกกิจกรรมและบอกหน้าที่ให้กับพวกเรา ให้พวกเราเนี่ยเตรียมตัวในการที่จะมาทำกิจกรรมจิตอาสาในวันถัดไปค่ะ หลังจากที่พวกเราได้รับมอบหมายหน้าที่จากพระคุณเจ้าแล้ว พวกเราก็ได้มีการมานั่งประชุมหารือกัน ในการวางแผนเพื่อปฏิบัติกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ ซึ่งการวางแผนของพวกเรานะคะ ก็จะทำให้พวกเราเนี่ยทำงานได้อย่างราบรื่นค่ะ เมื่อวางแผนเสร็จแล้ว พวกเราก็ได้รวมพลังกัน และก็เดินทางกลับค่ะ เพื่อเตรียมตัวมาทำกิจกรรมในวันถัดไป และแล้วก็มาถึงวันที่สองสำหรับการเดินทางไปที่วัดดอนขนาก จังหวัดนครปฐมเพื่อปฏิบัติกิจกรรมจริงค่ะ ซึ่งการเดินทางในวันนี้นะคะ เราเดินทางเป็นระยะทาง ยี่สิบสาม กิโลเมตรค่ะ และใช้เวลาในการเดินทางประมาณ สี่สิบ นาทีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรานะคะ สาขาคณิตศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม วันนี้พวกเรามาทำจิตอาสาที่วัดดอนขนาก จังหวัดนครปฐม ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ
และกิจกรรมแรกที่เราทำนะคะ นั่นก็คือการเช็ดทำความสะอาดโต๊ะบริเวณวัดค่ะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าโต๊ะแต่ละตัวนะคะ มีความสกปรกเนื่องจากมีใบไม้และน้ำที่เกิดจากสภาพอากาศที่แปรปรวนค่ะ พวกเราจึงใช้ผ้าในการเช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ และกิจกรรมต่อมาที่พวกเราจะลงมือปฏิบัตินั่นก็คือการกวาดลานวัดบริเวณรอบโบสถ์ค่ะ ซึ่งลานวัดที่นี่นะคะ ถือว่ากว้างใหญ่มากๆเลยค่ะ และก็มีใบไม้ร่วงเป็นจำนวนมาก พวกเรานะคะจึงใช้โอกาสนี้ในการลงมือปฏิบัติคือการกวาดลานวัดนั่นเองค่ะ บรรยากาศการปฏิบัติงานของพวกเรานั้นจะเป็นยังไงไปรับชมกันเลยค่ะ นอกจากเราจะกวาดลานวัดแล้วนะคะ เรายังเก็บเศษขยะถุงพลาสติกนำไปทิ้งที่ถังขยะ เป็นการช่วยอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมค่ะ พวกเรานะคะ ร่วมมือร่วมใจกันทำความสะอาดอย่างเต็มที่ค่ะ นอกจากจะทำให้วัดแห่งนี้น่าอยู่แล้วก็ร่มรื่นแล้วนะคะ ยังทำให้พวกเราเนี่ยมีความสุขที่ได้ทำกิจกรรมนี้อีกด้วยค่ะ และนี่ก็คือผลงานการทำความสะอาดของพวกเรา เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน สะอาดขึ้นจากเดิมมากเลยใช่ไหมคะ และกิจกรรมต่อมานะคะ นั่นก็คือการทำความสะอาดบริเวณศาลากลางน้ำค่ะ ซึ่งพวกเรานะคะก็ได้มีการแบ่งหน้าที่กันในการทำความสะอาดค่ะ ซึ่งเราก็จะมีการจัดดอกไม้ธูปเทียน จัดสังฆทานนะคะ แล้วก็มีการกวาดเช็ดถูบริเวณโต๊ะเก้าอี้ แล้วก็สิ่งของต่างๆค่ะ นอกจากนี้เรายังช่วยจัดอาหารปลาลงในกล่อง และยังบริการแก่ผู้ที่สนใจทำบุญให้อาหารปลาอีกด้วยค่ะ เมื่อเราทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาทำบุญให้อาหารปลากันต่อค่ะ เห็นไหมคะทุกคน น้องปลาที่นี่นะคะ ตัวใหญ่แล้วก็มีเยอะมากๆเลยค่ะ น้องๆเนี่ยว่ายเข้ามากันใหญ่เลย และแล้วก็มาถึงกิจกรรมสุดท้ายของพวกเราในวันนี้ค่ะ นั่นก็คือการทำความสะอาดห้องน้ำนั่นเองค่ะ ซึ่งห้องน้ำที่นี่นะคะ ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งเลยนะคะ ที่ผู้คนที่มาเที่ยวที่นี่เนี่ยเข้ากันเยอะมากๆเลย ดังนั้นเนี่ยการรักษาความสะอาดจึงเป็นสิ่งสำคัญค่ะ พวกเราจึงช่วยกันในการทำความสะอาดห้องน้ำทั้งห้องน้ำหญิงแล้วก็ห้องน้ำชายค่ะ จะเห็นได้ว่าห้องน้ำเนี่ยสะอาดแล้วก็น่าใช้งานมากๆเลยค่ะ เมื่อเราทำภารกิจเสร็จแล้วนะคะ พระคุณเจ้าก็ได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่ผู้ดูแลสถานที่มาประเมินผลงานการทำกิจกรรมแทนค่ะ
ค่ะคุณลุงคะตอนนี้นะคะ หนูก็ได้ทำการกวาดลานให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นไงบ้างคะ
เออดูอ่ะดูดีเรียบร้อยดีนะเออสะอาดดีสะอาดดีใช้ได้ใช้ได้เออ ได้ได้โอเคทางก็เรียบร้อยอ่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ มี
คุณลุงคะวันนี้นะคะพวกหนูก็ได้มาทำจิตอาสากันค่ะโดยพวกหนูนะคะเอาผ้าเนี่ยเช็ดโต๊ะให้สะอาดค่ะคุณลุงว่าเป็นยังไงบ้างคะ
อ่าก็ดูดูดีดูเรียบร้อยดีเรียบร้อยสะอาดดีใช้ได้ใช้ได้อ่ะ ใจขอบใจก็ดูดูเรียบร้อย โอเค
ขอบคุณค่ะ
อ่าทำคลิป
ใช่
อ่าโอเคจ้าจ้าอ่าอ่า อ่า
เมื่อเสร็จภารกิจแล้วเราก็เตรียมตัวเดินทางกลับกันค่ะ
ค่ะและแล้ววันนี้นะคะพวกเราก็ปฏิบัติภารกิจในการทำกิจกรรมจิตอาสาเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ที่วัดดอนขนากจังหวัดนครปฐมถือว่าวันนี้นะคะ ภารกิจของเราสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะ ได้ทั้งทำบุญแล้วก็ได้ทั้งทำกิจกรรม ถือว่าการให้วันในวันนี้นะคะ ดีมากๆเลยค่ะสำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
นี่นะคะเราก็กำลังเดินทางไปวัดดอนขนากกันค่ะนี่นะคะคือเพื่อนร่วมเดินทางของเราค่ะไปเลยไปมาเดินทางกันก่อน คุณป้าหยิบให้ถูกมือเนาะ ขณะนี้นะคะทุกคนเราก็ทำกันเสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วครับผม แต่ว่าเราก็ต้องเดินกลับกันนะคะใช่ไหมคะพี่แบงค์ อีก๊อฟน้องโมขอบคุณมากค่ะ น่ารักจริงเลย เดินกลับสองโลค่ะทุกคนไม่เป็นไรสองโล
สุดท้ายนี้พวกเราขอขอบคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์แพรภัทราเขียวชอุ่ม อาจารย์ที่ปรึกษาของโครงการจิตอาสา ขอขอบคุณพระครูปฐมคุณากร เจ้าอาวาสวัดดอนขนาก ขอขอบคุณตัวแทนเจ้าหน้าที่ที่คอยอำนวยความสะดวกในการทำกิจกรรม ขอขอบคุณสถานที่วัดดอนขนาก จังหวัดนครปฐมที่อนุญาตให้พวกเราทำกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ